วิธีการอัปเกรดจาก Windows 10 ให้เป็น Windows 11 ตัวเต็มแบบฟรี ข้อมูลไม่หายทำได้ง่ายๆ มาดูกันสำหรับกรณีนี้จะเป็นการที่เราได้ใช้งาน Windows 10 แบบมีลิขสิทธิ์นะครับ และได้รับข้อเสนอให้อัปเกรดจาก Windows 10 เป็น Windows 11 และเรามีสเปคคอมพิวเตอร์ที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน Windows 11 ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย ก็สำหรับวิธีการเช็คดูนะครับว่าเราจะเข้าเงื่อนไขในการอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ตัวเต็มแบบฟรีได้หรือไม่นะครับ ให้กดตามนี้ได้เลย ให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกขวาไปที่ปุ่ม Start Windows นะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่ Setting ตรงนี้เลย และกดไปที่อัปเดตนะครับตรงนี้เลย จากนั้นในหัวข้อของ Windows Update ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเข้าเงื่อนไขในการอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 นะครับ ก็จะขึ้นแถบเมนู Upgrade to Windows 11 แสดงว่าตอนนี้นะครับเราสามารถอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ได้นะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดนั้นนะครับให้เรามากดปุ่ม Download and Install ตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับก็รอให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำการดาวน์โหลด Windows 11 นะครับ ตรงนี้จะช้าหรือไวขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็รอการดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเค เมื่อคอมพิวเตอร์นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นให้เราทำการ Restart คอมพิวเตอร์เพื่ออัปเกรดไปเป็น Windows 11 นะครับ ก็ก่อนที่เรานะครับจะกดปุ่ม Restart นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆที่ใช้โน้ตบุ๊กเสียบแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะกด Restart นะครับ ก็ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็สามารถกด Restart เพื่อที่จะอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้เลย จากนั้นนะครับก็รอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำการ Restart และติดตั้ง Windows 11 ลงในคอมพิวเตอร์ของเราสักครู่นะครับ ตรงนี้จะช้าหรือไวนะครับ ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเค จากตัวอย่างนะครับของผมกำลังเข้าสู่ Windows แล้วนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ Windows 11 มาใช้งานในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ Windows 11 มาใช้งานแล้ว แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำตามนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกขวาไปที่ปุ่ม Start Windows นะครับ จากนั้นให้กด Setting ในแถบเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ให้กด Windows Update ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับในส่วนของ Windows Update ให้เรามากด Download Now ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำการอัปเดตและ Restart นะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะอัปเกรด Windows 11 ให้เราใช้งานแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับในการอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ในกรณีที่เราได้รับข้อเสนอให้อัปเกรดเป็น Windows 11 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเต็ม เราได้รับการอัปเกรดแบบฟรี ถ้าเราทำการอัปเกรดก่อนที่ข้อเสนอจะหมดอายุนะครับ และข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์รวมไปถึงไดรเวอร์ต่างๆนะครับ ก็จะยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกประการเลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ได้รับข้อเสนอในการอัปเกรดไปเป็น Windows 11 และอยากจะใช้งาน Windows 11 จริงๆนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีการติดตั้ง Windows 11 มาใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวติดตั้ง Windows 11 ของ Microsoft ไว้ตรงคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตั้งและใช้งาน Windows 11 ได้เลย โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ